สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับการอัปเดตมาพร้อมแผนที่ใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่อย่าง น้องนารินะครับ นาลีนาริวะ นาริเออโอเคนาริ <laughs> อ่ะเรามาดู skill คร่าวๆของน้องกันเลยดีกว่านะเพื่อนนะ ก็เปอร์เซ็นต์ก็โอ้ ถือว่า ให้มาพอๆกับเซิร์ฟเกาหลีเลยนะครับเพื่อนๆนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงใช้ได้เลยนะ skill นกฮูกก็โอเคโอ้โห ครบๆเลยนะเพื่อน ป้องกันขโมย marble ก็ให้มาป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ให้มามีขังฟองสบู่มีเอฟเฟกต์ผลกระทบไอเอฟเฟกต์ผลกระทบนี่ก็คือทำให้จี้ของฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่า skill ฝั่งตรงข้ามเหลือศูนย์นะเพื่อนๆนะจากหมวกที่เป็นสองทับสองอย่างเงี้ยก็เหลือศูนย์ทับสองเลยนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยเพื่อนๆนั่นคือ skill โอลิมปิกนะ เปิดงานแล้วก็ล้างพื้นที่ดูดหน้าหลังสี่ช่องนะครับเพื่อนๆนะ ถือถือว่าดีเลยเนี่ย โหกลายเป็นว่าตัวน้องโจมตีเยอะมากนะเพื่อนๆนะ ก็คือไอ้นกฮูกเนี่ย พอมันบินใช่ไหมเพื่อนๆ มันจะซาบฝั่งตรงข้ามให้เป็นหุ่นไลกานะแล้วก็ล็อกตัวของฝั่งตรงข้ามด้วยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนนะใครโดนเข้าไปนี่ warp ไม่ได้เลยนะเพื่อนแล้วก็จะบังคับอัญเชิญนะฝั่งตรงข้ามไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดนะครับเพื่อนๆ โห จากนั้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill ยกเว้นค่าผ่านทางของฝั่งตรงข้ามไม่ทำงานครับเพื่อนๆโอ้โหแม่งแทบการันตีตายได้เลยนะเนี่ย โห หนึ่งการทอยนะเพื่อนนะอันอันนี้แค่หนึ่งการทอยครับก็เอาง่ายๆคือหนึ่งการทอยของเราเนี่ยเราโจมตีได้จาก skill จัดงานโอลิมปิกนะหนึ่งละ นกฮูกเนี่ยนับว่าเป็นการโจมตีสามครั้งรวดเลยนะเพื่อนนะก็คือซาบล็อกตัว อัญเชิญเคลื่อนย้าย โคตรโหดเพื่อน ก็ถือว่านาริเซิร์ฟไทยเป็นตัวที่น่าทำมากๆนะครับเพื่อนนะ เปอร์เซ็นต์แบบสะใจมากนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดู costume ของน้องกันดีกว่า ว่าทำอะไรได้นะเพื่อน ไหนวะ อู้เป็นวิ่งไฟฟ้าเพื่อน costume น่ารักด้วยนะ เป็นวิ่งไฟฟ้าแปดช่องนะเพื่อนนะโคตรน่าทำเพื่อนจริงๆอ่ะโอเค ถือว่านาริโคตรน่าทำเลยนะเพื่อนนะ แบบเปอร์เซ็นต์ก็สะใจมากๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น login นะเนี่ยเนี่ย มีโอกาสได้โคสีเลือดนะครับเพื่อนๆกล่องพวกนี้นะ อ่ะตรงนี้ก็เนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆ login เข้ามาเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับในจดหมายมาครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย รับมาแล้วก็ปุ๊บเริ่มภารกิจเนี่ยแจกเพชรแจกเพชรแจกลูกอมดาวแจกเฟรมด้วยอุ้ย สวยอะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแถมลูกเต่าด้วย อันนี้ก็สำหรับคนปิดนาริครับเนี่ย โอเคก็คงไปแลกเพชรไปแลก อู้มีคอร์สแปลงร่างด้วย โอเค คอร์สแปลงร่างนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอ้ นี่คือคอร์สแปลงร่างนะเพื่อนนะ ใครที่ปิดนาริมา โอ้โห โคตรน่ารักเลยเพื่อน อันนี้ร่าง original โอ้ย คอร์สแปลงร่างโคตรน่ารักเลยเพื่อน <laughs> ชิบหายละ โดนตกเรียบร้อย โอเค ต่อไปก็มีโคสีเลือดมาด้วยนะเพื่อนนะ skill ก็ดูแป๊บ อันนี้เหมือนโคร่างแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นแป้นก่อสร้าง มีเพิ่มเมืองแพง แล้วก็ห้ามยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็จะมี skill อัญเชิญอีกา แล้วก็มีเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์กุหลาบต้องสาปมาให้เลยนะ แล้วก็เป็น skill ยกเลิกการเรียกนะครับ อื้อหือ หล่อเท่เลยนะ รับตัวละครรับฟรีตำนานโคสีเลือดรอคุณอยู่ โอเค ตรงนี้แหละ เนี่ย ไอ้กล่องนี้แหละ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งมานะครับเพื่อนๆ ตำนานเล ตำนานเว เวลัว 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 <laughs> มันอ่านว่าอะไรวะ ตำนานเวลัว เวลัว อ่ะ ช่างแม่งอะ skill ก็เป็นเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะ คล้ายๆของเมเรียวนะครับ มี land ผุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีตกเมืองได้เงิน โอ้โห skill หนังหมากมาก ชาร์โล โอเค มีป้องกันขโมย marble มีกันวิกสองครั้ง โอ้โห ตัวเป็นโลลิแบบอนิเมะจัดเลยนะเพื่อน หาได้จากไหนวะเนี่ย ใช่นี่ไหม อ๋อ นี่ไง ใครที่เติมบัตรพรีเมียมรายเดือนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ได้รับ สี่พันห้าร้อย เพชรนะ แล้วก็ของตามนี้เลยเนี่ย แถมได้ตัวละครใช้แบบถาวรเลยนะเพื่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำเลยนะ เติมตรงเนี้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จบเลยเพื่อน เพื่อนๆได้ตัวละครตำนานมาใช้เลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ รู้สึกว่าจะมีจี้ลิงก์ให้ด้วย โอเค จี้ลิงก์น้องทำอะไรได้ ยิงระเบิดนะครับ แล้วก็เป็นขังคุก ป้องกันบังคับย้าย โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้จี้ลิงก์ แล้วก็ตัวน้องเวลัวนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ คุ้มๆเลยนะ อ่ะ เรามาดูกันในหน้านี้ต่อเลยนะเพื่อน อันนี้คือประกาศกิจกรรมนะครับ อ่ะ จำไว้ว่าโคล่างสีเลือดนะครับเพื่อน หาได้จากกล่องนี้นะเพื่อนๆนะ ได้จากการล็อกอินนะครับ อันเนี้ย หรือว่ามีขายด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ อีเวนต์พิเศษ อันนี้ครอบครัวเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตามหานารินะครับเพื่อนๆนะ ก็เหมือนเดิม A บวกอันนี้ สิบ ใบ A บวกอันนี้ ห้า ใบ แลกเป็น S อันนี้ หนึ่ง ใบ แล้วก็ S อันนี้ ห้า ใบนะครับ โอเค ใครที่ได้โคล่างอันนี้มาเพื่อนๆ เพื่อนๆมาแลกจี้ลิงได้ฟรีเลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเค โบนัสกระดาน login ยี่สิบแปด วัน อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ login นะครับเพื่อนๆนะ เอาอันนี้มาสอง สองอันนี้มาปุ๊บ มารับ หนึ่งพัน ถึง สามพัน เพชรนะครับเพื่อนๆ อุ้ย นี่คือตัวละครเก่านะครับเพื่อนๆนะ น่าจะลดราคาแหละดูทรงแล้ว โอเค ก็มีตัวละครตามนี้ นอกนั้นก็เหมือนเดิม อันนี้ก็แลกเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ อ่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ แผนที่ใหม่ใช่ไหม ผจญภัยฝ่าป่าลึกนะครับเพื่อนๆนะ โอเค เป็นแผนที่ใหม่นะ ต่อไปเราไปดูร้านค้ากันดีกว่า อ่ะ เนี่ย ใครที่ปิดนาริ ก็ถ้าจะซื้อก็ซื้อภายในวันนี้นะครับ เนี่ย คุ้มๆเลยนะ ได้ทั้งตำนาน อัญมณี แล้วก็รูนอันใหม่นะครับ สามารถป้องกัน skill จาก G ได้ด้วยนะ เนี่ย ถ้าเป็นกรอบอย่างเงี้ย คือป้องกัน skill จาก G ได้ด้วยนะครับ skill ตัวละครแล้วก็ G แล้วก็แถม G ลิงด้วยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห costume ตึงๆเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ภายในวันนี้นะเพื่อน ต่อไปร้านค้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใช้ได้ยี่สิบครั้ง โอ้ <laughs> จี้ทำอะไรได้วะ โอกาสป้องกันการฝังคุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย็ดเข้ skill แนวเทศสองครั้ง skill ขังฟอง โอ้โห เฮ้ย อันนี้ใส่ไปลงลีกได้เลยเนี่ย ป้องกันขนาดนี้ โอ้โห ถึงจะใช้ได้ ยี่สิบ ครั้งก็เถอะเพื่อนๆ ก็คุ้มแล้วเนี่ย ลงลีกสบายๆเลย สี่ร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ สามสิบห้า บาท มีโอกาสลุ้นตัวละคร tier หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ มีโอกาสลุ้น rune สามสิบห้า บาทหมดเลยเนี่ย หน้านี้ ลุ้น หนึ่งหมื่น เพชร สามสิบห้า บาท โอเค อัปเดตกล่อง โอ้ ท้าทายนะครับ หืม โอเค ตามนี้นะเพื่อนนะ โห นี่อะไรวะเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท กล่องแบบเลือก อีโว กล่องแบบเลือกจี้เครื่องราง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เฮ้ย มันมีอะไรบ้างวะ โอ้ มันยัง มันยังไม่ประกาศอันนี้เลยเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นพวกตัวละครหน้านี้แหละเพื่อน เนี่ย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  ตัวที่เล่นได้นะ จริงๆก็เล่นได้อยู่หลายตัวนะครับ แต่มันแค่แบบอาจจะไม่ค่อยเก่งแล้วนะเพื่อนนะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เนี่ยตัวพวกเนี้ย เป็นแบบเลือกนะครับเนี่ยเพื่อนๆ โห อันนี้ก็เลือกจี้ดาร์กให้ด้วย โอเค อุ้ยแม่งเป็นตำนานเลยนะ เลือกแบบตำนานได้เลยเนี่ย costume เลือกจี้ดาร์กได้สองจี้ โอ้โห เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่สุดๆเลยเนี่ย ทางลัดนะครับเนี่ย ใครมีงบก็สามารถจัดได้นะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้ก็ลุ้นหนึ่งหมื่นเพชร โอเค นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ emoticon นะ อ๋อ นี่ไง costume มิโคร่างใหม่นะครับเพื่อนๆ เป็น skill ล็อกตัวนะเพื่อนนะ เมื่อตก landmark นะครับ ห้าสิบเปอร์นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น โอ้โห นี่ไงเพื่อนๆ กล้องแบบเลือกแสงตำนาน อีโว เก้าสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใครที่อยากได้ตัวละครตำนานของพวกนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย เก้าสิบเก้า บาทนะครับตำนานนะ costume เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะเพื่อนนะเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ แสงอีโวอุ้ยเหลือ เก้าสิบเก้า เองนะเพื่อนสอง สองอันนะครับ ปกติมันสองอันมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค แพ็กเกจนะครับ โอเค ก็ช่วยทำให้ปิดอีเวนต์ง่ายขึ้นนะเพื่อน แสงตำนาน costume แพ็ค จี้ลิง เฮ้ย ไอแสงนี้มาแล้วเพื่อนๆเนี่ยมันดีมากเลยนะ มันจะมีประมาณ สี่ถึงห้า ออฟนะครับเพื่อนๆนะ โอกาสออกไอออฟกันวิก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน มันมีสูงถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไอแสงเนี้ยมันดีมากเลยนะ สามสิบห้า บาทได้สามแสงนะเพื่อน ซื้อได้สามครั้งก็เท่ากับว่าเราได้เก้าแสงนะเพื่อนนะ เนี่ยออฟเนี้ยการันตีแทบจะการันตีออฟกันวิก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราเลยนะเพื่อนนะ ไออันเนี้ย มันจะมาทุกรอบที่มีอีเวนต์อัปเดตแผนที่ใหม่นะครับเนี่ยเนี่ยไอแสงแบบเนี้ย โอเคกรอบกับเฟรม กล่องแบบเลือก เอ้ยไม่ใช่ดิ กล่องสุ่ม rune super โอเค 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 กล่องสุ่ม rune อันนี้เป็น rune ใหม่ทั้งหมดเลยนะเพื่อนนะ สามารถกัน skill จากจี้ได้ด้วยนะเพื่อน โอเค อันนี้แพ็กเกจสำหรับคนมีงบ ร้อยเจ็ดเก้า สามสี่เก้า เจ็ดสองเก้า โอ้โห ก็ได้ตามนี้เลยนะเพื่อน มีลูกเต๋า มาขายเป็นเงินด้วย โอเค สามสิบห้า บาท สองพันหินเพชร กุญแจ โอเค อ่ะ สติกเกอร์ซีซั่นสิบ มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ตามนี้เลย โอเค นอกเหนือ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คลุ้นทั่วไปนะเพื่อนนะ ก็ ก็ไม่มีอะไรละ โอเค โอเค ก็คงหมดเท่านี้นะเพื่อนนะ อัปเดต ลูกเต๋าใหม่ พันแปดร้อย เพชร อ่ะ ตอนนี้ก็ใครที่จะถอดอัญมณีนะครับ ตอนนี้ลดราคาแล้วนะเพื่อนๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าพลาดอย่าลืมกันนะ ตอนนี้ อ่ะ ผมก็สรุปให้ฟังเลยแล้วกัน ตัวละครนาริโคตรน่าทำเพื่อนๆ ใครมีงบก็จัดได้เลยนะเพื่อนนะ น้องเป็นตัวที่แบบ ทอยคนสองเนี่ยแทบการันตีปิดคิวได้เลยนะเพื่อนนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ก็ให้มาสูงมากนะครับเพื่อน แถมไอ้ costume ก็เป็นเคลื่อนย้ายไฟฟ้าเริ่ม turn นะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะเพื่อนนะ เซิร์ฟไทยยังมี skill จัดงานโอลิมปิกเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ ถือว่าโจมตีเยอะใช้ได้เลยนะเพื่อน skill ป้องกันก็ให้มา เยอะมาก skill โจมตีก็เยอะมากๆเช่นกันเพื่อนๆ คุ้มๆเลยนะ ตัวน้องน่ารักมากนะครับ เที่ยวรอบโลกยังไม่มานะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ซีซั่นสิบแล้วนะเพื่อนๆ เฟรมก็ โห มันดูอลังการจังวะ โอเค มีอะไรอีก อันนี้ก็เฟรมพื้นหลัง โอเค จี้ดาอ่ะแพ็กตัวละคร โอเค ก็ตามนี้นะเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับ บ๊ายบาย